สัญญาจ้างทำของขอเสียอากรแสตมป์เป็นตัวเงินสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์อย่างไร สัญญาจ้างทำของขอเสียอากรแสตมป์ในระบบ e-Stamp Duty ทำได้ตามนี้เลยครับ เข้ามาที่เว็บไซต์กรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือก estamp Duty ชำระอากรแสตมป์คลิกขอเสียอากรแสตมป์กรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบ เข้าสู่หน้าข้อมูลผู้ขอเสียอากรแสตมป์ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คลิกทำรายการต่อไป เลือกประเภทการยื่นตราสาร ลักษณะตราสารอิเล็กทรอนิกส์ เลือกตราสาร สี่ เลือกฐานะผู้ขอเสียอากรแสตมป์กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญา กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับตราสาร กรอกข้อมูลคู่สัญญา คลิกทำรายการต่อไป ระบบจะแสดงรายละเอียดการยื่นแบบและรายการที่ต้องชำระ โดยระบบจะคำนวณจำนวนเงินค่าอากรแสตมป์ที่จะต้องเสียภาษีให้โดยอัตโนมัติ คลิกยืนยันยื่นแบบ กรมสรรพากรได้รับข้อมูลตามแบบอสเก้าเรียบร้อย แต่ยังไม่ถือว่าท่านได้ยื่นแบบนะครับ จนกว่าจะได้ชำระเงินภาษีเต็มตามจำนวนที่ท่านได้ยื่นรายการไว้ เมื่อตรวจสอบข้อมูลการยื่นแบบเรียบร้อยแล้ว คลิกชำระภาษีได้เลยครับ เลือกช่องทางชำระเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชำระด้วย คิว อาร์ Code e-payment Credit Card เอ ที เอ็ม on Internet ชำระด้วยบัตรภาษี หรือช่องทางอื่นๆ เท่านี้ก็ชำระอากรแสตมป์ในระบบขอเสียอากรแสตมป์เป็นตัวเงินสำหรับตราสารอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้ว หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ตามนี้เลยครับ